ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายค่ำคืนของวันนี้ รายการธรรมะกลับมาจะเจอกันกับบรรดาญาติโยมสาธุชนที่สนใจใคร่ในธรรมที่ติดตามรับฟังรายการธรรมะ อยู่ทางบ้านวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ญาติโยมหลายท่านหลายคนก็เรียกว่าไปร่วมงานศพของคุณยาย ยายอะไรจำชื่อบ่ได้โยมเอ่ยจำชื่อไม่ได้ของคุณยายญาติโยมก็ไปร่วมกันมากนั่นก็ในช่วงภาคกลางวันที่ผ่านมาอากาศจะร้อนจะหนาวหน้าตาก็อาจจะไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสมากเท่าไหร่นี่ก็ไม่เป็นไรซึ่งในการสร้างสรรค์รายการในยามกลางค่ำกลางคืนดึกๆโยมก็ติดตามรับฟังได้ญาติโยมฟังธรรมะแล้วก็ให้กำลังใจกันได้ในเรื่องของการเทศน์หรือการแสดงธรรมให้โยมได้สดับ เสียงอาจจะแหบแห้งไม่ชัด ก็ขออภัยก็ วันนี้มีประมาณสองงานด้วยกันก็คือฉันนั้นเพลแล้วก็ <coughs> เมื่อวานวันที่สิบห้ามีโอกาสไปที่วิทยาลัยเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ไปรับอาหารบิณฑบาตภาคเช้าในการต้อนรับนักศึกษาใหม่เข้าเรียนก็ประมาณหกร้อยคนโดยประมาณ นะก็วันนี้ก็อาจเสียงแหบแห้งภาคกลางวันก็ร้อนก็จิบน้ำดื่มน้ำเข้าไปเยอะพอสมควรเสียงอาจจะแหบแห้งนี่ก็ไม่เป็นไรในการสร้างสรรค์รายการโยมญาติทั้งหลายที่ไปร่วมงานศพ ช่วงกลางวันที่ผ่านมาเราก็ไปแสดงความเสียใจให้แก่โยมเจ้าภาพ ที่สวนที่เสีย ที่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปในการจากไปก็ไม่มีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาแต่การตายอย่างนี้นำความเศร้าโศกเสียใจให้ลูกให้หลานได้รำพึงรำพังร้องไห้ แต่ทุกคนเกิดมามันก็ต้องมีความตายทุกคนทุกรูปทุกนาม ถามว่าโยมอยากตายไหมโยมญาติทั้งหลายก็ตอบว่าไม่อยากตายหรอก เราไม่อยากตายแต่ในเมื่อพญามัจจุราชพรากชีวิตแม้จะแม้แต่แต่จะห้ามอย่างไรพญามัจจุราชก็ไม่ฟัง ญาติโยมทุกท่านทุกคนบางท่านบางคนเกิดมาก็ไม่มีโรคไม่มีภัยไข้เจ็บก็ตายอำลาพาจากกันไปในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บก็ตายกันไป บางคนบางท่านเป็นโรคมะเร็งอยู่ได้ตั้งสี่สิบ สามสิบปีก็มีโรคเบาหวานปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างมาก นั้นโรคเบาหวานทุกคนก็มีโรคด้วยกันทั้งนั้นแหละจะบางคนบางท่านก็เป็นโรคทางกายบางท่านบางคนก็เป็นโรคทางใจ นั้นโรคทางกายเราก็ใช้ธรรมะเยียวยารักษาได้ แต่ถ้าโรคทางกายนี่ก็ต้องใช้ยาหมอ รักษาไม่ได้ก็ตายแค่นี้ มันก็ทิ้งกันไปในเรื่องของสังขาร หากินมาทั้งชีวิต ก็เหลือแค่กระดูกเพียงถ้วยเดียวชามเดียวเขาตายแล้วเขาก็เอาไปบรรจุไว้ในโกรธในที่เก็บอันเล็กๆ ญาติโยมสังเกตดูเวลาเราไปเก็บกระดูกเขาก็เก็บไปไว้ในโกรธเนี่ยแหละของชีวิต ตอนเช้าภาคเช้าก็หมอเขาก็ สัปเหร่อมัคคทายกเขาก็เก็บกระดูกทำพิธีไก่ขันอะไรอย่างนั้นโอกอีโอกโอก ก็ไก่ขัน นั่นก็ทำให้เรารู้ในเรื่องของสัจธรรมความจริงชีวิตของคนเราเกิดมาทุกรูปทุกนามไม่ตายก็ไม่ว่าจะว่าไงจะเป็นพระเป็นเถรเป็นชีเป็นทหารตำรวจเป็นนายกองค์กรสูงๆระดับประเทศชาติบ้านเมืองสุดท้ายแล้วก็หาไม่ในเรื่องของความตายก็เอาไปไม่ได้ทุกอย่าง แม้ทรัพย์สมบัติที่ <coughs> เราใช้ประจำมันก็เอาไปไม่ได้ญาติโยมสังเกตดูง่ายๆด้วยกันเลยทรัพย์สมบัติที่โยมอุตส่าห์หามาเป็นปีเป็นเดือนบางทีเก็บเงินซื้อรถกระบะราคาเป็นแสนเป็นล้านมันก็เอาไปไม่ได้ในเรื่องความตายมาพลัดมาพราก ต่อมามาถึงความปราพจน์ก็คืออันเป็นธรรมประทานมีคำที่รวบรวมเอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดเข้าเป็นหลักใหญ่ก็คือสองหลักหนึ่งได้แก่ธรรมสองคือวินัยธรรมหมายถึงคำสั่งสอนที่เกี่ยวเนื่องด้วยการปฏิบัติที่เป็นหลักฐานควรรู้และปฏิบัติในวิถีชีวิต อันส่งผลทำให้เกิดความ <coughs> ประพฤติและอัธยาศัยที่ถูกต้องดีงามหากพัฒนาให้ถึงขั้นสูงสุดตามลำดับย่อมสามารถกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นได้ ซึ่งได้แก่คำสั่งสอนอันเป็นส่วนที่รวบรวมอยู่ในพระสุตตันตปิฎกพระธรรมอภิดกพระอภิธรรมปิฎก <coughs> ข้อสองก็คือวินัยคำสั่งสอนที่เกี่ยวเนื่อง อาณามีทั้งส่วนที่เป็นข้อห้ามและทรงอนุญาตเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติให้เกิดความสงบเรียบร้อยดีงาม เหมือนหมู่คณะญาติโยมอยู่กันเป็นหมู่คณะเป็นสังคมก็ต้องมีวินัยหรือมีศีลเข้ามาควบกั้นกั้นควบถึงจะอยู่ด้วยกันได้เป็นเครื่องมือบริหารหมู่คณะให้มีธรรมเนียมปฏิบัติเป็นอย่างเดียวกันซึ่งได้แก่คำสั่งสอนที่อยู่ในส่วนพระ พระวินัยปิฎกนั่นเองต่อมาก็คือรูปหมายถึงสิ่งที่ สามารถ ชำรุดทรุดโทรม แสดงความสลายไปหรือผันแปรปรวนเปลี่ยนวิโรธิเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาคือเป็นร่างของคนสัตว์สิ่งของต่างๆ แบ่งได้สองส่วนก็คือหนึ่งมหาภูตรูป รูปใหญ่หมายถึงสิ่งที่เป็นของซึ่งได้แก่ส่วนที่ประกอบขึ้นด้วยธรรมชาติสี่ก็คือรวมกันได้สัดส่วนไหนสิ่งที่เกิดอาศัยอยู่ สิ่งที่เกิดอาศัยอยู่ในร่างกายอันเกิดจากความรวบรวมช่องธาตุสี่และรวมถึงกิริยาอาการที่เกิดจากร่างกายนั้นธาตุแยกออกธาตุแยกออกเป็นส่วนสองอ่าส่วนย่อมเป็นสี่ส่วนย่อมได้อีกคือหนึ่ง ประสาทรูปสิ่งที่ให้สำเร็จห้าอย่างคือจักขุปทานรูป ได้แก่ดูโสตประทานรูปฟังฆานะประทานประสาทรูปดมกลิ่นชิวหาประสาทรูปริมรสกายประสาทรูปรูปสัมผัสโคจรรูปรูปที่ทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดจากปาสรูป ห้าคืออย่างคือรูปวิสัยของสักจักขุเสียงวิสัยของโสตะรูปเพศหนึ่งคืออิทธิภารูปเป็นรูปของผู้หญิง ปุริสภารูปรูปคือความเป็นชายหทัยรูปรูปคือหทัยส สภาวะที่รักษารูปให้เป็นอยู่มีหนึ่งได้แก่ชีวิตินรูปชีวิตตินนั่นแหละญาติโยมชีวิติน ต่อมาก็คืออาหารรูปโอชารสที่เกิดแต่อาหารที่กินเข้าไปมีหนึ่งได้แก่กาวหิงการหาร ต่อมาปริเฉทรูปรูปที่คอยทำหน้าที่กันไม่ให้รูปอื่นๆในภายในให้ประปนกันก็มีหนึ่ง ได้แก่อาหารธาตุช่องว่างในกาย ต่อมาก็คือวิบัญญัติรูป รูปที่คอยกำกับการเคลื่อนไหวอย่างได้แก่กายวิบัติการเคลื่อนไหวทางกายวจีวิบัติวจีวิบัติการเคลื่อนไหวทางวาจาต่อมาก็คือวิการรูปรูปที่เป็นไปด้วยอาการต่างๆมีสามประการ อาการได้สะได้แก่ ขึ้นไปจากเดิมสังคติการสืบเนื่องติดต่อกันไปชระตาการชำรุดทรุดโทรมไปตามเหตุปัจจัยอนิจจาไม่แท้แน่นอนอุปาทานรูปถ้านับจำถ้านับจำถ้านับตามจำนวนที่กล่าวมานี้ทั้งหมดมีสามสิบห้ารูปแต่ในบางทีท่านเว้นไว้นัดโพธพะไม่โคจรออกเสียจึงเป็นยี่สิบสี่รูปสรุปคือมหาภูตรูปมีทั้งในสังขารที่มีใจครองและไม่มีใจครองส่วนอุปาทานรูปมีอยู่ในสังขารที่มีใจครองอย่างเดียวต่อมาวิมุตติ ญาติโยมก็สงสัยเอ๊ะวิมุตตินี่คืออะไร ก็คือความพ้นวิเศษ ความหลุดพ้นเป็นไปอาการที่จิตหลุดจากอาสวะกิเลสก็คือหนึ่งราคะโทสะโมหะ ได้อย่างเด็ดขาดเป็นปริยามีสองประเภทคือหนึ่งเจโตวิมุตติ <coughs> ความหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งใจ หมายถึงความหลุดพ้นของพระอรหันต์ขีณาสพผู้บำเพ็ญวิปัสสนาสำเร็จเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นจากราคะมีด้วยกันสามประเภทญาติโยมหนึ่งเจโตวิมุตติเจตวิโช ผู้ได้อภิญญาจตุปฏิสมะปโตผู้ถึงปฏิปทา สี่พระอรหันต์ประเภทนี้แสดงฤทธิ์ได้สองปัญญาวิมุตติความหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งปัญญาหมายถึงพระอรหันต์ขีณาสพผู้พ้นวิเศษด้วยการบำเพ็ญวิปัสสนาอย่างเดียวไม่มีสมถกรรมฐานเป็นพื้นฐานโดยใช้ปัญญาพินิจพิจารณาสภาพธรรมจนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งต่างๆตามควรเป็นจริงแล้วละกิเลสทั้งปวงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นจากอวิชชาประเภทสุขวิก โยโกผู้บำเพ็ญวิปัสสนาล้วนพระอรหันต์ประเภทนี้แสดงฤทธิ์ไม่ได้ญาติโยม <coughs> นี่ในเรื่องของการเทศน์ <coughs> ก็หยิบยกธรรมะให้โยมได้สดับรับฟังก็โอกาสหน้าก็ติดตามรับฟังกันใหม่ได้วันนี้ก็รายการธรรมะหมดเวลาลงแล้วญาติโยมขอลาไปจากกันไปก่อนญาติโยมก็ติดตามในตอนต่อไปกันแล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปจากกันไปก่อนญาติโยมนอนหลับฝันดีด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพร